เพื่อนนายทหาร นายสิบที่รักทุกนาย สำหรับในวันนี้ ก็ถือว่า เป็นวันดี ในโอกาสที่จะถึง สงกรานต์ หรือว่าเป็นประเพณีของอำเภอโคกลาง ก็ พยายามที่จะ ดำรงรักษาแล้วก็ หาแนวทาง ที่จะเกิดประโยชน์ กับ หน่วย โดยเฉพาะสิ่งที่เรายังขาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องพยยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ดำเนินการ ระบบ การปฏิบัติงาน เรื่องสวัสดิการ กำลังพล ก็พยายามที่จะหาแนวทาง เพื่อที่จะ ลด เพื่อจะลดภาระ